สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวง่ายๆ by แบม วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำเค้กโอริโอ้ค่ะ รับรองว่าทำง่ายๆ แถมอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยว เราไปดูวิธีทำและวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะมีเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ โอริโอ้ซองละ 5 บาท 3 ซองนะคะ แล้วก็ นมจืดค่ะ นมจืดเราจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการบดโอริโอ้ค่ะ บดในถุงเลยนะคะ ถุงสุดท้ายนะคะ เราก็จะเหลือไว้ 1 อันค่ะ เพื่อที่เอามาตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายนะคะ บดให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากที่เราบดโอริโอ้ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เทลงถ้วยเลยค่ะ เราจะใส่โอริโอ้ลงไปทั้ง 3 ถุงเลยนะคะ หลังจากที่ใส่โอริโอ้ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมลงไปค่ะ เราจะใช้นม 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าหากใครที่ชอบเนื้อแบบ ชุ่มฉ่ำหนึบๆนะคะ ก็ใส่เพิ่มลงไปได้อีก 1 หรือ 2 ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่คนเรียบร้อยแล้วนะคะ จนเข้ากันแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีครึ่งจนถึง 2 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตาของเค้กโอริโอของเรากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กโอริโอจากไมโครเวฟของเรา เรานำเข้าไปอบในไมโครเวฟเพียง 1 นาทีครึ่งเท่านั้นค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอียงให้ดู จะเป็นแบบหนึบๆนะคะ ถ้าหากใครที่อยากให้แบบแห้งกว่านี้สามารถอบต่อได้จนถึง 2 นาทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำโอริโอที่เราแบ่งไว้มาตกแต่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กโอริโอของเราทำง่ายๆจากวัตถุดิบเพียงแค่ 2 อย่าง สามารถทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันได้เลยนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ